สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องรูปการ์ตูนที่อยู่บนหน้าลอตเตอรี่ในแต่ละใบนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับมีความเห็นเข้ามาต่างๆนานานะครับ บางท่านนะครับก็อาจจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมได้สื่อสารออกไปนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดยังไม่เคลียร์ในประเด็นนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะเห็นเพียงแค่หน้าปกแล้วก็ไม่ได้ดูเนื้อหาข้างในนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ออกมานะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดให้ชัดเจนเลยนะครับ ในเรื่องของรูปภาพสัญลักษณ์บนหน้าสลากกินแบ่งนะครับ รูปการ์ตูนต่างๆเหล่านั้นมันเป็นสัญลักษณ์ที่กองสลากเขาจัดทำขึ้นเพื่ออาใช้ตรวจสอบว่าลอตเตอรี่ในแต่ละใบนั้นเป็นอของจริงหรือไม่นะครับมีการปลอมแปลงไหมนะครับคล้ายๆกับว่าเป็นโค้ดสำหรับเอาไว้ตรวจสอบว่าเป็นลอตเตอรี่จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งไอตัวการ์ตูนต่างๆเหล่านั้นมันมีอยู่เป็นล้านๆรูปภาพนะครับแล้วก็ในแต่ละตำแหน่งนั้นรูปภาพก็ไม่ซ้ำกันและตำแหน่งก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับสังเกตดูว่ารูปภาพการ์ตูนนั้นจะมีอยู่สี่ตำแหน่งนะครับซึ่งในแต่ละตำแหน่งนั้นรูปภาพจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้กองสลากก็ได้ออกมาประกาศแล้วก็ออกมาชี้แจงแถลงข่าวกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับแต่ก็มีบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับยังไม่ได้รับข่าวสารต่างๆผมก็เลยนำเรื่องนี้มาบอกต่อนะครับว่าการที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้นขึ้นอยู่กับโชคของแต่ละท่านนะครับไม่เกี่ยวกับรูปภาพนะครับอันนี้ชัดเจนคือผมไม่ได้มาทำคลิปเพื่อที่จะมาเพิ่มนะครับมูลค่าให้กับล็อตเตอรี่ใดๆแต่ผมมาเพื่อจะบอกว่ารูปภาพต่างๆเหล่านั้นมันไม่เกี่ยวกับการถูกรางวัลนะครับอันนี้ฟันธงเด็ดขาดเลยนะครับไม่เกี่ยวนะครับการที่จะถูกรางวัลนั้นมันขึ้นอยู่กับโชคลาภของแต่ละคนเพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปหารูปภาพว่าจะเป็นกบไชโยหรือว่าเป็นผีน้อยนั้นมันไม่มีประโยชน์นะครับมันทำให้เราเสียเงินเพิ่มขึ้นโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมก็ได้ยืนยันตั้งแต่คลิปที่แล้วครับว่ารูปการ์ตูนนั้นมันไม่เกี่ยว มีตัวอย่างรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้างนะครับ ในคลิปนี้ก็มีครับ รางวัลที่ห้านะครับสองใบนะครับ เป็นเลขตัวเดียวกัน แต่สัญลักษณ์ รูปภาพ การ์ตูนนั้นไม่ซ้ำกันเลยนะครับนั่นก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าแม้จะรางวัลเล็กหรือรางวัลใหญ่นะครับรูปภาพการ์ตูนนั้นก็ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างรูปภาพ ที่เป็นรูปกบไชโยนะครับผมซื้อมาด้วยตัวเอง นะฮะ จำนวนสี่ใบ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่า มันจะถูกจริงหรือไม่นะครับได้กบไชโยมาสี่ใบซึ่งทั้งสี่ใบนั้นก็ไม่ถูกรางวัลแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะครับท่านที่ จะคอมเมนต์ก็ควรที่จะ ดูเนื้อหาให้ชัดเจนนะครับด้านในของคลิปนั้น ในตอนท้ายของคลิปที่แล้วผมก็สรุปอย่างชัดเจนแล้วว่า รูปภาพการ์ตูนสัญลักษณ์ต่างๆนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การถูกรางวัลแต่อย่างใดนะครับ